สวัสดีครับครูเอ็มนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ทั้งหมด 4 วิธีแบบนี้นะครับ ส่วน 5 กับ 6 ก็จะเป็นแบบการประยุกต์ใช้นะครับ และการนำไปใช้ มาดูกันก่อนครับว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามคืออะไรครับ การแยกตัวประกอบพหุนามหมายถึงการเขียนพหุนามที่กำหนดให้ ในรูปการคูณกัน นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากตัวพหุนามเนี่ยให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปการคูณกันของพหุนาม ที่มีดีกรีต่ำกว่าตั้งแต่2พหุนามขึ้นไป คือพหุนามตัวแรกที่ได้มาอาจจะเป็นดีกรีเป็น2เมื่อแยกตัวประกอบแล้วได้2ได้พหุนาม2ตัว ได้พหุนาม2ตัวพหุนาม2ตัวเนี่ยครับจะต้องมีดีกรีต่ำกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแต่ละวิธีนะครับ มันจะมีอยู่ในหัวข้อนี้เราจะเรียนทั้งหมด6หัวข้อนะครับ แบบแรกการแจกแจง3พจน์2วงเล็บแบบนี้ครับ3พจน์2วงเล็บเนี่ยเป็นกระบวนการที่คุณครูจะเน้นย้ำมากที่สุด อยากจะให้เด็กๆเห็นโจทย์แล้วตอบได้เลยนะครับ เห็นโจทย์แล้วตอบได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ในเบื้องต้นเรามาดูกันแบบแรกกันครับ การใช้สมบัติการแจกแจง การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2นะครับ โดยใช้สมบัติการแจกแจง อันนี้ครับ อธิบายเพิ่มนิดนึง จะเห็นว่าคุณครูใช้คำว่าดีกรี2นั่นหมายความว่าในบทเรียนเนี่ยครับดีกรีสูงสุดที่หนูอาจจะเจอเนี่ยเจอบ่อยๆ อาจจะมีมากกว่านี้นะดีกรีที่เจอบ่อยๆคือดีกรี2นะครับ ส่วนดีกรีสูงกว่า2เนี่ยหนูจะเจออย่างเน้นๆเลยคือตอนระดับม.3 แล้วก็ม.ปลาย โอเคนะครับ มาครับอย่างแรกการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2โดยใช้สมบัติการแจกแจง สมบัติการแจกแจงครับ นักเรียนน่าจะเคยคุ้นชินกันแล้วล่ะกับสมบัติของจำนวนนะครับ เมื่อ a b c เป็นจำนวนเต็มใดๆ เป็นจำนวนเต็มนะ เราจะได้ว่า a คูณกับวงเล็บ b บวก c จะเท่ากับ a คูณ b บวก a คูณ c เขียนติดกันคือคูณนะ ถามว่าแบบนี้ครับลักษณะเนี่ย เราจะคุ้นกับภาษาพูดที่ว่าทำไมครับ แจกเข้าไป หรือคูณกระจายเข้าไป ถูกไหมครับ หรือคูณกระจายเข้าไป นี่ครับสมบัติการแจกแจง โอเคนะครับ หรือพูดในทางกลับกัน ถ้ามี a อยู่ด้านนอกเรากระจายเข้าไป ถ้าพูดในทางกลับกันครับ หนูจะเห็นว่าตรงเนี้ยคุณครูมี a เหมือนกันเลยใช่ไหมครับสองพจน์เนี้ยพจน์ที่1พจน์ที่2นะครับพจน์ที่1พจน์ที่2สองพจน์เนี้ยมี a เหมือนกัน งั้นคุณครูก็ดึงมันออกมาครับ จากเดิมที่ต้อง ทำไมครับ ต้องกระจายใช่ไหมจากเดิมที่ต้องกระจายเข้า อันนี้คุณครูก็เปลี่ยนเป็นการดึงมันออกมา ดึงมันออกมา ดึงมันออกมา ถามว่าดึงออกมาแล้วไว้ไหนครับ เอาไว้ด้านนอกนี่ครับ เอาไว้ด้านนอก ด้านนอกวงเล็บ ถูกไหม เมื่อเราดึง a ออกมาแล้วก็จะเหลือแค่ b บวก c เห็นไหมครับ เหลือแค่ b บวก c นะครับ พูดอีกลักษณะหนึ่งในเรื่องนี้ ถ้าเราจะพูดภาษาชาวบ้านหรือพูดกันง่ายๆ คือเราจะเรียกว่าการดึงตัวร่วม การดึงตัวร่วม โอเคนะ เราใช้คำว่าการดึงตัวร่วม การแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยครับ เราจะใช้สมบัติการแจกแจงแบบฝั่งนี้ โอเคไหม หรือพูดง่ายๆก็เรียกว่าการดึงตัวร่วม คือมีอะไรเหมือนกัน ดึงมันออกมาไว้เขียนไว้ด้านหน้า มีอะไรเหมือนกัน ดึงมันออกมาแล้วเขียนไว้ด้านหน้า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่1กันเลย จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ เริ่มที่ข้อ1นะครับ 5x กำลัง2ลบ 10x 5x กำลัง2ลบ 10x ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้นักเรียนแยกว่าตัวแปรกับตัวแปรตัวเลขกับตัวเลข พิจารณาตัวเลขก่อนครับ ตัวเลขที่นี่คือมี 5 กับมีลบ 10 มี 5 กับมีลบ 10 จำนวนเต็มใดครับที่หารได้ทั้ง 5 และก็หารได้ทั้งลบ 10 จำนวนเต็มใดที่หารได้ทั้ง 5 และก็หารได้ทั้งลบ 10 คือเลข 5 ถูกต้องครับ 5 เพราะนั้นครับ มันก็แยกครับ แยกตัวประกอบของ 5 กับ 10 5 แยกออกมาได้เป็น5คูณ1ถามว่าทำไมเป็น5คูณ1ครับ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าแม่อะไรที่หารได้ทั้ง 5 แล้วก็ 10ใช่ไหมครับ ก็คือ 5 กับ1แยกออกมาเป็น 5 กับ 1 5คูณ1ได้ 5 ส่วน 10 แยกออกมาเป็นอะไรครับ 5 กับ 2เห็นไหมครับ ยึดแม่ 5 เป็นหลัก เพราะว่าอะไรครับ ที่ครูถามว่าจำนวนเต็มใดที่หารได้ทั้ง 5 แล้วก็หารได้ทั้งลบ 10เห็นไหมก็คือ 5 นะครับ ส่วนตัวแปรครับ x กำลัง2คือมี x อยู่กี่ตัว x กำลัง2มี x อยู่กี่ตัว มี x อยู่ 2 ตัวขออนุญาตเขียน x เขียน x นี่คือทดนะครับ ส่วน x นี่มี x เดียวนะครับ จากนั้นเราแยกแล้วจาก 5x กำลัง2เนี่ยเปลี่ยนเป็น5คูณ1แล้วก็มี x 2 ตัว จากที่เป็น 5x กำลัง2เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น5คูณ1แล้วก็ x 2 ตัว จาก 10 เปลี่ยนเป็นจาก 10x เนี่ยครับเปลี่ยนเป็น5คูณ2 5คูณ2แล้วก็คูณ x 5คูณ2แล้วก็คูณ x ทีนี้ดูครับว่ามีอะไรในนี้ครับเนี่ยในกรอบที่ครูวาดเนี้ยมีจำนวนใดหรือตัวแปรใดครับที่มันซ้ำกัน ดึงมันออกมา ถ้ามันซ้ำกันดึงมันออกมาครับ เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามีเลข5เนี่ยเหมือนกัน เห็นไหมถ้ามีเลข5นี่เหมือนกันครับ นักเรียนเขียน5เลย5นี่คือตัวที่ซ้ำกัน ถูกไหมเขียนออกมามีอะไรครับที่ซ้ำกัน มีอะไรอีก มี x ถูกไหมครับมี x ตัวหนึ่งมี x กี่ตัวที่ซ้ำกัน ซ้ำกันสูงสุดได้กี่ตัว ก็ดูครับเนี่ยว่าอันนี้ x 1ตัวอันนี้ x 1ตัวเห็นไหมซ้ำกันแค่คู่เดียวนะครับตัวเดียวนะเพราะนั้นก็ x x ตัวหนึ่ง x ตัวหนึ่งโอเคไหมครับก็เขียน x เขียน x เห็นไหมครับ สีเหลืองคือมีสีเหลืองคือ ก้อนหน้ากับก้อนหลังมี5เหมือนกันคือสีเหลือง แล้วก็ก้อนหน้ากับก้อนหลังมี x ซ้ำกัน1ตัวก็เขียน1ตัว เห็นไหมครับเนี้ย5เนี่ย5ดึงตัวร่วมมันออกมาได้ตัวนี้ x x คู่เดียวดึงออกมาได้ตัวนี้ เห็นนะครับ ต่อทีนี้ไม่มีตัวที่ซ้ำกันแล้วถูกไหมครับไม่มีตัวที่ซ้ำกันแล้วหมดแล้วนะทั้งตัวเลขและทั้งตัวแปรเปิดวงเล็บครับเปิดวงเล็บ ข้อแรกๆครูจะทำช้าๆนะแต่หลังๆครูจะไปไวนิดนึง เปิดวงเล็บนะครับ ทีนี้ครับดูก้อนหน้า สีฟ้าเอ้ยโทษครับสีเหลืองก้อนหน้านะสีเหลืองคือ5เอามาเขียนด้านนอกแล้ว สีฟ้าคือ x เอามาเขียนด้านนอกแล้วเพราะนะครับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ของก้อนหน้านะครับเหลืออะไรเอ่ยเหลืออะไรครับ เหลืออะไรตัวนี้เราไม่ดูแล้วนะตัวนี้เราไม่ดูแล้วนะเพราะเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วถูกไหม ก้อนหน้าเราเหลืออะไรครับ เหลือ1กับเหลือ x เพราะนั้นก็เหลือ 1x 1x เครื่องหมายครับ เป็นลบอ่านไปเลยลบ ก้อนหลังครับก้อนหลังเหลืออะไร ก้อนหลังเหลืออะไรสีฟ้าออกไปแล้วสี x เอ้สีฟ้าที่เป็น x เอาออกไปแล้วเหลือเลข2เหลือเลข2เขียน2ทีนี้ครูครับ เด็กๆน่าจำได้ครับว่า เลข1หน้าตัวแปรเนี่ยเราเขียนไหม เลข1หน้าตัวแปรเราเขียนไหม ไม่เขียนนะครับไม่เขียนเพราะนั้น ก็จะเป็น 5x วงเล็บ x ลบ2โอเคไหมครับเพราะว่าอะไรครับ1หน้าตัวแปรเราไม่เขียนนะครับเลข1หน้าตัวแปรเราไม่เขียนเดี๋ยวโน้ตไว้นิดนึง เลข1หน้าตัวแปร ไม่เขียนนะครับ โอเคไหมเด็กๆก็จะได้กลับไปทบทวนได้ว่าอ้าวทำไมเลข1เราไม่เขียนแล้ว เพราะแบบนี้นะครับโอเค เลข1หน้าตัวแปรเราจะไม่เขียนแล้ว โอเคไหมครับแบบนี้มีอะไรที่ซ้ำกันค่อยๆแยกมีอะไรที่ซ้ำกันแล้วก็ดึงมันออกไปด้านนอกมีอะไรที่ซ้ำกันดึงออกไปข้างนอกโอเคนะเดี๋ยววันนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลุยตัวอย่างถัดไปกับคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ